รักแซ่บแค่ไหนคะ
แปดเดือนค่ะ
เจ็ดไหมเจ็ดค่ะเก้าปีค่ะ
ห้าปีค่ะ
สองปีเก้าเดือนปีสี่เดือนหนึ่งปีสี่เดือน
แล้วยี่สิบสี่
แปดปีครับ
เจ็ดปีสิบเอ็ดเดือน
ปีนี้ปีที่ยี่สิบเจ็ด
ส่วนพี่ออนยี่สิบสี่จ้ะ
ส่วนพี่ปีนี้ยี่สิบค่ะ
ประมาณสิบสี่ปีค่ะ
สิบเอ็ดปี
สิบเจ็ดปีค่ะ ยี่สิบเอ็ดค่ะ ยี่สิบปีค่ะ
จะครบสิบสี่ปีแล้วค่ะ สิบเก้าปีค่ะ
ยี่สิบเจ็ดปีค่ะ
ยี่สิบหกครับ
ยี่สิบสี่ปีสองเดือนกับอีกห้าวัน
พี่ทำงานมา ยี่สิบแปด ปี เจ็ด เดือนค่ะ สิบแปดย่างสิบเก้า
สิบแปด
ทั้งหมด ยี่สิบเก้า ปี สาม เดือน สี่ วัน
ทำมาสามสิบปีครับ
น่าจะเป็นที่แสบเปิดโอกาสให้ได้เรียนรู้หลาย ๆ อย่าง
ผู้คนผู้คนน่ารักเป็นกันเองเวลาทำงานรู้สึกสบายใจ
ประทับใจเพื่อนร่วมงาน
ทุกคนเขามีความปรารถนาที่ดีให้กันนะคะ
การทำงานร่วมกันเป็นทีม
ประทับใจในทีมผู้บริหาร
ผู้บริหารทุกยุคที่เข้ามาในซีออนเนี่ยเป็นผู้บริหารที่มีคุณภาพแล้วก็เป็นผู้ที่ที่มีใจอบอ้อมอารี
เพราะว่าเราอยู่แบบว่าเหมือนครอบครัวเหมือนกันเองทำให้รู้สึกว่าทำงานแล้วมีความสุขกำลังใจค่ะจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆร่วมงาน
ตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามาที่บริษัททุกคนมีความรักแล้วก็มีความจริงใจในการทำงาน
เราช่วยกันทำงานเป็นทีม
เราก็เลยมีความสุขที่ว่าเออเรามีการทำงานร่วมกันแล้วก็มีความสุขก็เลยอยู่ด้วยกันมา ยี่สิบกว่าปีค่ะ
ก็คือเพื่อนร่วมงาน
บรรยากาศมันน่าอยู่ไง
อ่าแซบให้ความให้ทุกคนสามารถแชร์ความคิดเห็นร่วมกันได้ร่วมกันแก้ไขปัญหาด้วยกันไม่ได้ติดว่าจะต้องเฉพาะผู้บริหารระดับสูงเท่านั้นแซบสามารถเปิดโอกาสให้พนักงานทุกระดับสามารถเสนอ นำเสนอแนะ ข้อแก้ไขปัญหาต่างๆร่วมกันได้
ให้ความอิสระทางความคิด
เรื่องของ โครงสร้างของบริษัท ก็คือมีแนวทางที่ชัดเจนแล้วก็สามารถให้เรามองไปข้างหน้าได้
นะคะน่าจะเป็นเรื่องของความอบอุ่นของพนักงานเพื่อนร่วมงานแล้วก็หัวหน้างานที่นี่ค่ะ
ครับมันเป็นเรื่องจริงนะที่ว่าบริษัทหรือแซบเป็นหลังที่เออเป็นบ้านหลังที่สองของเราเนี่ยเนื่องจากว่าวัฏจักรชีวิตของเราเนี่ย ก็อยู่บ้านกับอยู่บริษัท นะครับนะก็ จากที่ตอนที่เขามาเริ่มงานเนี่ย รายการผลิตเรามีแค่สองรายนะครับปัจจุบันเรามีสิบรายนะครับก็เนื่องจากว่ามันเป็นก็เรียกว่าน้ำพักน้ำแรงของของพวกเราทุกคนนะครับ
สำหรับพี่แล้ว พี่ไม่ได้มองว่าแซบเป็นบ้านหลังที่สองนะ พี่มองว่าแซบเป็นเป็นบ้าน ไม่ใช่ house แต่เป็น home
ทำงานอยู่ร่วมกันเหมือนพี่เหมือนน้องครับเหมือนครอบครัวใหญ่
ค่ะก็อยู่แล้วรู้สึกอบอุ่นเหมือนอยู่บ้านค่ะ
ก็ แซบก็เหมือนบ้านหลังที่สองก็คือเหมือนเรามาทำงานแล้วแซบเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรามีรายได้ มีเงินซื้อบ้านซื้อรถแล้วก็มีเงินใช้จ่ายในครอบครัว ก็ถือว่าเป็นบ้านหลังที่สองของพวกเรา
เหมือนให้ ให้อนาคตเราเรามองไปข้างหน้าว่า เราจะเดินไปยังไงเพราะว่าหนึ่งมัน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 เป็นรายได้หลักของเราแล้วก็เรามาทำงานเนี่ยเราอยู่มากกว่าบ้านก็ได้ซ้ำไป
ใช่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพื่อนร่วมงาน
เป็นที่ที่เราอยู่ที่นี่ยิ่งกว่าเยอะกว่าอยู่ที่บ้านอีกก็คือว่าอยู่ที่ทำงานเนี่ยมีทั้งเพื่อนมีทั้งพี่มีทั้งน้องๆก็คืออยู่ร่วมกันมาก็หลายสิบปีแล้วก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกเขาเรียกอะไร อ่ามีมีความเป็นมิตรร่วมกัน
แซบคือ ครอบครัว
มันเป็นเหมือนแบบหนึ่งเดียวในครอบครัว
ก็เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าถ้าถ้า โรงงานเนี่ยเปรียบเหมือนบ้านเนี่ย มันก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเราทำแล้วเนี่ยมันมีความสุข
บางทีมันจะมีแค่ระดับของตำแหน่งงานที่เป็นแบ่งขั้นว่าเป็นหัวหน้างานกับลูกน้อง แต่นอกนั้นก็คือความสัมพันธ์ก็คือทุกคนค่อนข้าง รักใคร่กันกลมเกลียวกันดีอาจจะมีบ้างแบบทะเลาะตบตีกันบ้างนะคะมีเอ่อมีบ้างที่ไม่ค่อยถูกใจไม่ชอบใจกันบ้างค่ะ แต่สุดท้ายเนี่ยเมื่อเจอปัญหาคือทุกคนก็เข้ามาช่วยกันนะคะ
ก่อนจะคำถามสุดท้ายอยากจะฝากว่า ทั้งเราและแซบนะคะอยากจะ โต และเจริญ เติบโตขึ้นไปพร้อมๆกัน ไม่ใช่แค่สามสิบปีนะคะเราก็จะแบบโตขึ้นไปเรื่อยๆห้าสิบปีหกสิบปีเจ็ดสิบปีไปเรื่อยๆค่ะ
ก็รักเท่ากับ ผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่รักบ้าน บ้านหลังที่สอง
มันเป็นความผูกพันซะมากกว่า
ก็รักที่สุดครับรักมาก
เรามาทุกวันอ่ะเหมือนบ้านอ่ะสลับไปกลับบ้านมาทำงานกลับบ้านมาทำงานเนี่ยค่ะมันผูกพัน
ก็ตั้งแต่ทำงานมาก็คิดว่าที่นี่ก็น่าจะเป็นที่หนึ่งแล้วแหละ ประมาณนั้นครับผม
มันบอกไม่ได้นะครับว่ารักแค่ไหน แต่ว่า อยากจะอยู่ต่อนานๆแล้วก็อยากให้แซบเนี่ยอยู่กับพวกเราเป็นนานๆ
รักแซบแค่ไหน ไม่รู้เหมือนกันว่ารักมากรักน้อยแค่ไหน แต่แต่สิ่งหนึ่งที่คิดลองลงมาจากบ้านหลังที่หนึ่งก็คือบ้านซีออนเนี่ยแหละค่ะ ที่คิดถึงเป็นเป็นความคิดที่สอง
ก็ถามว่าก็เหมือนบ้านหลังหนึ่งอ่ะถ้า ถ้ามันชำรุดก็ซ่อม ถ้ามันเสียหายก็ต้องหาวิธีการบำรุงรักษามัน เพราะฉะนั้นมันก็คือบ้านหลังหนึ่งที่เราต้องรักมัน
ถามว่าเรามีโอกาสที่จะไปที่อื่นไหมเรามีแต่เราไม่ไปนะครับ ก็หมายถึงว่าเรารักองค์กรนี้
รักแซ่บเกินกว่าฟ้า
ไม่ใช่แค่ house มันคือ home